สวัสดีครับกิติชัย นินอุบลนะครับ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศครับ วันนี้ถือมีโอกาสอันดีได้มาร่วมเชิญชวน พวกเราทุกคนมาเรียนหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศ หรือว่า Teaching English as a Foreign Language ของเรานะครับ หรือเราเรียกว่า TEFL Family ของพวกเรานะครับหลักสูตรของเราก็เป็นหลักสูตร 4 ปีนะครับผ่านการรับรองปริญญาบัตรจากคุรุสภาเรียบร้อยนะครับจุดเด่นของหลักสูตรเราก็ หลักๆ จุดเด่นของหลักสูตรเราก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ประเด็นครับ ประเด็นแรกคือการฝึกปฏิบัติการสอนในสถานศึกษานะครับ ซึ่งหลักสูตร TEFL ของเรานะครับมีการฝึกปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปีที่1นะครับเราจะส่งนักศึกษาออกสังเกตการสอนตั้งแต่ปี 1 เทอม2 ปี 2 เทอม 2 ปี 3 เทอม2นะครับและปี 4 เทอม 1 เราจะส่งนักศึกษาออกปฏิบัติการสอนจริงนะครับ ปี 4 เทอม 1 ในระยะเวลา 4-5 เดือนครับผมนี่เป็นจุดเด่นแรกของพวกเราครับประเด็นที่ 2 ในจุดเด่นของเราคือเรานอกจากเรา มีอาจารย์ประจำหลักสูตรทั้ง สาขา EBM นะฮะและสาขา TEFL แล้วนะครับ เรายังได้ร่วมเชิญอาจารย์พิเศษจากหลากหลายสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็น Main Campus หรืออาจารย์จากสถาบันอื่น ซึ่ง อาจารย์เหล่านั้นมีความสามารถเฉพาะทางด้านหลักสูตรทั้งวิชาชีพครูและวิชาเอกครับ ประเด็นที่ 3 ที่เป็นจุดเด่นของหลักสูตรเรา อันนี้เราไม่ได้ กล่าวขึ้นมาลอยๆนะครับ เรา ได้รับเสียงสะท้อนจากการประเมินบัณฑิตของเรา ลูกศิษย์ของเรานะครับ เรื่องความ เราเรียกว่า accessibility ของอาจารย์ประจำหลักสูตร การเข้าถึงอาจารย์ การขอความช่วยเหลือได้ทันที การติดต่อกันเป็นประจำของอาจารย์ประจำหลักสูตร อาจารย์ในผู้รับผิดชอบหลักสูตรและลูกศิษย์ของเราเรามีการสื่อสารกันเป็นประจำ มีช่องทางการสื่อสารที่ ง่ายต่อการสื่อสาร นี่ก็จะเป็นประเด็นหลักๆ 3 ประเด็นที่เป็นจุดเด่นของหลักสูตรเรานะครับ นอกเหนือจากทางวิชาการแล้ว เรายังมี soft skill มีกิจกรรมต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนเครือข่าย หรือกิจกรรมร่วมกับสังคมต่างๆ ของทางคณะและของสาขาด้วย นะครับยังไงก็เชิญชวนพวกเรามาร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัว ศิลปศาสตร์และครอบครัวการสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศของเราครับ ขอบคุณครับ